แล้วใช่ไหมลูก ใช่ตัดต้นไม้แล้วอะไรเกิดขึ้น วันนี้คุณครูก็มีนิทานสนุกสนุกเรื่องของเทวดาอีกแล้วที่รักษาต้นไม้มาดูนิดนึงนิทานของคุณครูสั้นๆแต่ว่าให้เด็กๆได้คิดไปด้วยนะคะมาดูพร้อมๆกันนิทานเรื่องอะไรนั้นนะคะ นิทานเรื่องนี้ชื่อพรสามประการ นะคะ ดูแล้วแต่อยากจะให้เด็กๆเนี่ย ตั้งใจฟังนะคะ คนตัดฟืนนะคนตัดฟืนคนหนึ่งเข้าป่าไปตัดไม้ในป่า ขณะที่กำลังเงื้อขวานจะตัดต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เขาได้ยินเสียงดังมาจากต้นไม้ บอกว่าอย่าตัดต้นไม้ต้นนี้ มีเสียงร้องขอชายตัดต้นไม้ว่าอย่าตัดต้นไม้ต้นนี้ถ้าไม่ตัดจะให้พรสามประการสามข้อนะคะจะให้พรสามข้อ ชายตัดฟืนรู้ทันทีว่านี่เป็น เสียงของรุกขเทวดา เสียงของรุกขเทวดาพูดเห็นไหมท่านเจ้าอาวาสเล่าเรื่องเทวดาให้ฟังจำได้ไหมคะเมื่อวันเสาร์ จำได้ใช่ไหมต้นไม้ทุกต้นมีรุกขเทวดารักษาต้นไม้อยู่นะคะนี่ก็เช่นเดียวกันในป่าแห่งนี้ก็มีรุกขเทวดารักษาต้นไม้ ชายตัดฟืนก็เลยตกลงนะคะเขาจึงตอบตกลงทันที และเขาก็กลับบ้านวันนี้ไม่ตัดแล้วฟืนต้นนี้ไม่ตัดแล้วกลับบ้านกลับมาหาภรรยามาถึงก็เล่าให้ภรรยาฟัง นะคะ วันรุ่งขึ้น ภรรยานำอาหารมาให้ ชายตัดฟืนก็หลุดปากออกไปว่า โอ้อาหารข้าวต้มอีกแล้วเหรอเป็นไงล่ะแต่ละวันเนี่ยภรรยาก็จะเตรียมข้าวต้มให้ทุกเช้าเลยชายตัดฟืนนี่ต้องทานข้าวต้มแล้วก็จะไปตัดฟืนในป่านะคะวันนี้ก็เช่นเดียวกันชายตัดฟืนก็เห็นพอเห็นข้าวต้มมาวางอยู่ตรงหน้าปั๊บก็พูดอีกว่าอ้าว ข้าวต้มอีกแล้วหรือ แล้วก็ต่อว่า ตอนนี้เรารวยแล้วข้าอยากกินขนมปังดำมากกว่า ชายตัดฟืนบอกว่าอยากกินขนมปังดำ ทันใดนั้นเอง ก็มีขนมปังดำปรากฏขึ้นบนโต๊ะอาหาร ภรรยารู้ทันทีว่าพรข้อที่หนึ่งได้ถูกขอไปแล้ว และได้ขนมปังมาเพียงค่อนเดียวแค่นั้นแหละ นางก็เลยโมโหมากเลยพลั้งปากพูดไปว่า โง่แบบนี้น่าจะให้ขนมปังนี่ไปติดอยู่บนจมูกเสียจริงๆทันทีที่พูดจบขนมปังก็ลอยไปติดที่จมูกชายตัดฟืนตามที่นางพูด ทั้งสอง ตอนนี้เป็นไง ชายตัดฟืนขนมปังติดจมูกอยู่แล้ว กินได้ไหมติดอยู่จมูกเนี่ย กินก็ไม่ได้ ทั้งสองสามีกับภรรยาช่วยกันดึงขนมปังใหญ่เลยดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออก ขนมปังก็ไม่ยอมหลุด ในที่สุดทั้งคู่ก็เลยจำใจต้องใช้พรข้อที่สามให้ขนมปังก้อนนั้นหายวับไป ในที่สุดภรรยาก็เลยบอกว่า ขอให้ขนมปังเนี่ย หายไป ในที่สุดชายตัดฟืนและภรรยา ก็ได้ขนมปัง แล้วก็เป็นไงคะหายวับไป ตกลงพรสามข้อทั้งภรรยาทั้งชายทั้งภรรยาชายตัดฟืนทั้งชายตัดฟืนได้ไหมลูก ได้ไหมคะได้ประโยชน์สักข้อไหม ไม่ได้เลยนี่แหละตัวอย่างนะคะเด็กๆจะเห็นว่า อ้าว เอกสิทธิ์พรสามข้อเนี่ยได้ประโยชน์อะไรกับ ชายตัดฟืนบ้างลูก ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ไม่ได้เลยเพราะอะไรล่ะเพราะความที่ไม่ได้ ตั้งใจนะคะข้อที่หนึ่งข้อที่สองเราจะคิด ต้องวางแผนก่อนจะใช้อะไรจะทำอะไรต้องวางแผนก่อนปากพล่อยๆพูดออกไปก็ไม่ได้ประโยชน์ดังนั้นชายตัดฟืนเนี่ย พรสามข้อแทนที่จะได้รวยแทนที่จะมีเงินทองมีบ้านหลังใหญ่ๆมีข้าวของมากมายไม่ได้เลยกลายเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะคะเอาละค่ะปรบมือให้ชายตัดฟืนหน่อยนะคะ เด็กๆของคุณครูก็เช่นเดียวกันนะคะวันนี้เราจะมาเรียนต่อในเรื่องของ รายจ่ายของตนเองนะคะคราวที่แล้วรายรับรายจ่ายของครอบครัว